โรงเรียนบ้านควนยวน ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง และสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ในเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โดยมีนายสุภโชคคงรอด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านควนยวน เป็นโรงเรียนที่ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิตและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของสถานศึกษา ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วอันประเสริฐของคนดี อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์ สะอาดปลอดภัยใจกลางชุมชน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านควนยวน ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ การขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา เน้นการมีส่วนร่วม สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการประชุมชี้แจงแต่งตั้งบุคลากรในการทำงาน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่แผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบ Active Learning ส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพและเทคโนโลยี สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตลอดจนการบริหารงบประมาณ ยึดหลักความพอประมาณ ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ บริหารงบประมาณที่มีอย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากความร่วมมือของทุกฝ่าย เห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาสถานศึกษา เช่น การปรับปรุงสภาพแวดล้อม การปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการเรียนการสอน สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านควนยวนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตร จัดทำหน่วยการเรียนรู้ โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ผู้เรียนมีส่วนร่วม และได้ฝึกปฏิบัติจริง จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ใบงาน สื่อวิดีทัศน์ แหล่งเรียนรู้จากการปฏิบัติ ได้แก่ฐานการเรียนรู้แปลงผักสาธิต ฐานการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน เป็นต้น มีการติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการ พี แอล ซี การนิเทศชั้นเรียน และการนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ สามารถขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนได้อย่างเหมาะสม ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การวางแผนชีวิตของตนเอง ผ่านกิจกรรมแนะแนว มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ระเบียบวินัย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านที่สี่ พัฒนาบุคลากรสถานศึกษา สถานศึกษาจัดทำโครงการ กิจกรรม ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเองได้อย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียน ด้านการดำเนินชีวิตและภารกิจหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเริ่มจากตนเองในการศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติจากที่บ้านและที่ทำงาน ส่งเสริมให้มีการสัมมนาให้ความรู้ การศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ด้านที่ห้า ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ ผลจากการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านควนยวน มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการร่วมมือของทุกฝ่าย เริ่มจากผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากร มีความตระหนักและเรียนรู้ มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปปฏิบัติตน เป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพ สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตนเอง และเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถขยายผลและต่อยอดความรู้ให้กับผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ได้เห็นคุณค่าและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านควนยวนจึงมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้กับผู้เรียน เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียง อย่างยั่งยืนต่อไป